อันนี้เป็น cosmetic ก่อน <coughs> เป็น cosmetic ก่อน <coughs> หนูอยากทำงานหนูอยากขอเสียงกลับมา กดเสียงไปเลย เจ็บคอไปเลย หาตัวฆ่าไม่ได้คือทาเชฟเทป ไม่มีตัวไหนฆ่าทาเชฟเทปได้เลย คือจะมาเจาะแบบให้มันเป็นเส้นหนึ่งนะ พอเราไม่ได้ขนตานะคะเราก็จะมา สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนมากๆเลย เป็นสิ้นปีที่แบบมากับความป่วย แต่ไม่ใช่โควิดนะ เราป่วยเพราะว่าเราเป็นหวัดคอแล้วก็นอนไม่พอนะคะ เจ็บอันนี้คือ อาการ ค่ะตามชื่อคลิปเลยค่ะทุกคน นี่ก็อยู่กับ My Favorite Scott อยู่กับ My Favorite Cosmetic 2020 นะคะทุกคนก็เป็นใช้และชอบมากๆประจำปี ไม่ใช่ประจำเดือนนะฟุกก็รวมไว้ทั้งหมด2 category ก็คือสกินแคร์กับ cosmetic อันนี้เป็น cosmetic ก่อน <coughs> เป็น cosmetic ก่อน <coughs> หนูอยากทำงานหนูอยากขอเสียงกลับมา ก็คือว่าคัดมาแบบที่สุดบางอย่างก็ชิ้นเดียว บางประเภทก็ 2-3 ชิ้น แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่ได้เอาสิ่งที่แบบออกมาปีนั้นแล้วชอบไม่ใช่ อย่างปี 2020 เนี้ยเราใช้รองพื้นตัวไหนมากที่สุดเป็น favorite จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดูได้ในคลิปนี้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเรามาหน้าสดเพราะว่าทุกอย่างที่เป็น favorite ของเราอะเราจะใช้ไปด้วยคือจะไล่ไปทุก step เลย ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันคือของที่เราชอบจริงๆแล้วแบบมันชินมือมันเข้ามือจริงๆนะคะ มาค่ะทุกคนเริ่มแรกเลยเริ่มที่แบบ primer แต่บอกเลยว่าปีเนี้ยฟลุ๊คไม่ได้ใช้ primer มาแบบทั้งปี เท่าที่จำความได้คือปีนี้ไม่ได้แตะ primer เลยเพราะว่าเหมือนมีพี่แอนดี้มาแต่งหน้าให้ที่ฟลุ๊คถ่ายกระเป๋า <coughs> ที่ฟลุ๊คถ่ายกระเป๋าบอยแล้วแบบเขาไม่ใช้ primer แล้วฟลุ๊คเห็นเขาคุยกันแบบ ถ้าเราบำรุงผิวดี ผิวเราอุ้มน้ำรองพื้นหรือทุกอย่างเวลาแต่งหน้าหน้ามันจะสวยหน้ามันจะสวย primer เนี่ยเหมือนเป็นแค่ทางลัดสำหรับใครที่แบบผิวแย่หรือผิวที่แบบบำรุงไม่ดีเนี่ยฟลุ๊คไม่ใช้ primer เลย ใช้แค่ครีมที่ดีใครอยากรู้ครีมที่ดีที่ฟลุ๊คใช้แทน primer คืออะไรรอดูใน Favorite Skincare เพราะว่าฟลุ๊คซื้อตามพี่แอนดี้ก่อนจะไปรองพื้นนะคะฟองน้ำที่เรียกว่าเป็น favorite ประจำปีเลย ถึงจะได้ใช้แค่แบบ 3-4 เดือนนะค่าทุกอย่างที่เคยใช้มาทั้งหมด อันนี้มีความแบบดูดิ อันนี้ชุบน้ำแล้วนะ นุ่มกำลังดี มีความแบบคืนตัวอย่างง่ายและเร็วและชอบมาก ของโจวิน่าของพี่แก้มกี้นั่นเอง ส่วนรองพื้นต้องบอกก่อนว่าแรกลังเลเยอะมากว่าแบบเราต้องคัดเลย เราต้องเด็ดขาด ถ้าเราจะไปเป็นเวแม่เป็นมิสยูนิเวิร์สเราต้องเลือกอย่ามาซ้ายอย่ามาขวาฟลุ๊คเลือกแล้วฟลุ๊คเลือกเป็น2ตัวนี้นะฮะ ก็คือรองพื้นของ L'Oreal True Match ติดทุกปีเป็น the best ของฟลุ๊คและแบบซองโอ้ คือไม่เอาทิชชู่มานะก็จะมีความแบบกังๆนิดนึงเป็น BB นะนามิซองดำรุ่นในตำนานที่โด่งดังมากตอนนี้เหมือนเขามี2เบอร์เบอร์2เบอร์3ผิวขาวกับผิวกลางเนี่ยก็คือใช้เบอร์2แต่ถ้าใครผิว2สีหรือว่าเข้มเท่าฟลุ๊คเนี่ยใช้เบอร์3ใช้เบอร์3ใช้เบอร์3นะครับแล้วเหมือนเขาปรับสูตรใหม่ที่ว่าคุมมันกว่าเดิมเคยรีวิวไปแล้วสูตรใหม่เคยรีวิวไปแล้วคือเนื้อมันมีความแบบบางเบาไม่ได้หนาแต่ปกปิดแล้วก็คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ SPF 40 PA 3 PA 3บวกด้วยนะคะทุกคนนี่ตัวนี้แล้วที่ฟลุ๊คเลือกทั้งสองอันนี้เพราะว่าอะไรมันมีความเป็นแบบว่า undertone เหลืองคือฟลุ๊คพูดตลอดว่าฟลุ๊คแต่งสายฝอใช่ป่ะมันจะมีความแบบอมเหลืองอะทุกอย่างมันต้องเป็นโทนเหลืองโทนผ่องอะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ถึงเข้ารอบอันนี้น่าจะประมาณ300ได้ป่ะ300ประมาณอันนี้ก็ ประมาณ49ประมาณเซเว่นนะหาได้เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศอันนี้ก็ทุกที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำวสันต์อีเวนบอยบิวเทียมต่างๆมีหมดส่วนวันนี้เราจะลงเป็น L'Oreal True Match นะคะตอนแต่งหน้าไม่หายให้ดูนะคะเดี๋ยวดูตอนเสร็จโอเคตอนนี้ฟลุ๊คก็ลงรองพื้นด้วย L'Oreal True Match เสร็จแล้วนะคะเป็นเนื้อที่แบบ soft matte สำหรับฟลุ๊คนะฟลุ๊คถือว่าคนผิวหน้ามันใช้ได้ผิวหน้าแห้งใช้ได้เพราะว่าอย่างฟลุ๊คแบบเป็นคนผิวผสมมันก็ไม่ได้ matte นะดูเห็นปะมันมีความแบบเป็นผิวมีความแบบ glow glow อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความละไม้คล้ายของตัวนามินิดนึงเพราะว่านามิเนี่ยก็คือโทนสีคล้ายๆแต่นามิมีความแบบบางเบากว่าแล้วสีก็จะสว่างกว่าหน่อยเวลาเราใช้ไปแล้วอะมันจะเปลี่ยนเป็น matte ซึ่งคนที่ผิวหน้ามันอะจะชอบมากๆสองเนี้ยคือแนะนำมากๆอยากให้ลองเพราะมันคุมมันดีทั้งคู่เลยชอบมากๆลองไปหาซื้อไปลองดูต่อไปนะฮะคอนเสิร์ตที่ฟลุ๊คหยิบยกมาวันนี้มีแค่2ยี่ห้อนะฮะ CA Ninja ที่ชอบมากที่สุดยิ่งวันไหนที่แบบไม่แต่งหน้านะอยากได้ลุคเบาๆสบายๆนะมันมี2เบอร์เบอร์1กับเบอร์2ฟลุ๊คก็ใช้เบอร์2อะลงคือจบเลยเพราะสีมันมีความแบบน้ำผึ้งแต่ถ้าใครผิวขาวก็ใช้เบอร์1คือเนื้อมีความ creamy มากมันจะไม่แห้งซึ่งมันจะดูแบบไม่ออกว่าเราแต่งหน้าใช้มาไม่รู้กี่ปีแล้วอะตัวนี้ชอบมากอยากให้เด็กๆทุกคนที่แบบอยากแต่งหน้าไปโรงเรียนแล้วแบบไม่รู้จะใช้รองพื้นอะไรไม่รู้จะใช้คอนซีลเลอร์อะไร CA ตอบโจทย์ที่สุดและอย่างหนึ่งที่เป็น the best คือหาตัวฆ่าไม่ได้คือ Tarte Shape Tape ไม่มีตัวไหนฆ่า Tarte Shape Tape ได้เลยเพราะว่ามันคือตำนานแห่งสายฝอฝรั่งทุกคนอินสตาแกรม makeup ทุกคนใช้ตัว Tarte Shape Tape หมดทุกคนความตึบความตึบความนึบความปุความจุความจับความอยู่ความหยิบคือแบบทาเอาไปหมดเลยนะคะใช้ดีมากแต่ถ้าใครแบบแห้งมากๆหรือมีร่องใต้ตาเหมือนฟลุ๊คก็จะตกร่องแต่ไม่ติดเพราะมันใช้ดีมันตึบราคา 1,000 บาทถ้วนก็พยายามเปรียบเทียบให้แบบเอาของที่ถูกกับของที่แบบ counter brand มาเปรียบเทียบให้ดูว่าแบบเขาเรียกว่าให้เป็น choice สำหรับใครที่แบบอยากลองเลือกใช้ดูอะไรเงี้ยก็ลองดูนะฮะถูกและดีกับ counter brand 1,000 บาทปกปิดเหี้ยๆถึกมากๆตึกมากๆมีหลายสี 40-30 เฉดต่อไปเป็น shading ก็เอามา2ตัวนะคะก็คือตัวนี้เป็น palette concealer แหละมันก็รวมๆทั้งแบบ shading contour แล้วก็คอนซีลเลอร์ของ MAC นะคะกับอันนี้เป็นของ Huda Beauty นะคะ Tantour Contour Bronzer Cream สี light นะคะเดี๋ยวให้ดูว่าแบบใช้จริงๆสีประจำคือสี light แต่มันหมดไปแล้ว <coughs> มันหมดไปแล้วเลยแบบหยิบมาด้วยนะคะกดเสียงไปเลยเจ็บคอไปเลย
เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว
สีประจำคือสีนี้นะคะสีนี้ส่วนแปรงทั้งหมดอ่ะฟลุ๊คขอไม่แนะนำนะพวกแปรงแต่งตาแปรงแต่งตา พวกแปรงแต่งตาแปรงอะไรต่างๆอ่ะขอไม่แนะนำเพราะว่าฟลุ๊คใช้ของถูกฟลุ๊คซื้อ Shopee ฟลุ๊ครู้สึกว่าการใช้แปรงอ่ะมันอยู่ที่เทคนิคด้วยอยู่ที่ฝีมือแปรงอะไรฟลุ๊คใช้ได้หมดแปรงรองพื้นเกี่ยวกับครีมทั้งหมดของ AR Makeup แนะนำมากเมื่อกี้ลืมพูดคือ2อย่างนี้ดีที่สุดจวิน่าคือลงรองพื้นได้อันนี้คือแปรงรองพื้นมาวันนี้เราจะมา shading ด้วยอันนี้แหละของ MAC เพราะว่าของ Huda มันหมดไปแล้วอันนี้ก็จะมีความแบบเนื้อมันนุ่มลงกี่ชั้นก็ไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่หลุดไม่ร่องนะฮะราคาพันกว่าตัวนี้ของ MAC ก็พันกว่าบาทเหมือนกันนะฮะ ต่อไปแป้งฟลุ๊คใช้คำว่า powder ก็คือรวมหมดไม่ว่าจะเป็นแป้งพับหรือแป้งฝุ่นคัดมาละเป็น3ตัวนี้นะคะอุ๊ยแป้งพร Blurring Filler นะคะแล้วก็แป้งฝุ่น Huda นะคะแล้วก็แป้งพับเจ้านางแป้งพับฟลุ๊คไม่มี counter brand ก็เลยแบบหยิบมาตัวเดียวที่แบบชอบมากๆที่สุดรู้สึกว่าแบบใช้ได้ทุกสถานการณ์ใช้ได้ทุกสถานการณ์คุมมันกันน้ำได้สงกรานต์ได้ปังๆได้แป้งเจ้านางพูดจนแบบเป็นเจ้าของได้แล้วนะแป้งเจ้านางคือ the best แห่งการคุมมันแห่งงานผิวที่แบบมีความหนาแต่เป็นผิวคือมันปกปิดสูงไงแล้วบอกเลยว่าใช้สงกรานต์อะแต่งวันที่13มาวันที่15ยังไม่หลุดเลยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อมากๆไป festival ที่แบบมีสาดน้ำอะต้องเจ้านางเท่านั้นชอบว่าเพราะมันเป็นแป้งที่แบบบล็อกเกอร์ทุกคนเห็นกันหมดแล้วแบบไม่ต้องมานั่งแบบดีไหมมึงดีไหมแกดีไหมพี่ดีไหมน้องเห็นเจ้านางก็คือแบบ เบอร์ไหนหมดยังเวอร์เนาะเพราะสีต่างๆอ่ะมันตอบโจทย์คนเอเชียผิวเอเชียอย่างเรามากๆใครที่ชอบแต่งหน้าแบบแน่นๆจัดเต็มอยากให้ใช้แป้งเจ้านางว่าสีผิวมันสวยโทนสีเบอร์เขาว่ามันสวยใจพูดอีกครั้งคือแป้งตำนานยืนหนึ่งของบล็อกเกอร์จบไม่พูดเยอะละแป้งฝุ่นนะครับเลือกมา2ตัวตัวนี้35 บาทซื้อได้เซเว่นคือแป้งพรที่กำลังดังมากๆเพราะว่าฟลุ๊คอะเคยรีวิวไปแล้วที่เลือกตัวนี้มาเพราะว่า1ราคาแป้งฝุ่นผมไม่ค่อยมีราคาถูกหลักๆคือลอร่าชาแนลฮูดะเงี้ย2,000ต่างๆจนคลิปที่ฟลุ๊คทำไปถ่ายรูปที่คาเฟ่แล้วแบบได้รีวิวมีคนแท็กคลิปมาฟลุ๊คเลยกดเข้าไปดู อีขอทุกคำอยากไอ้เหี้ยหน้าฟลุ๊คสวยมาก ก็เลยแบบเป็นแบบ the best เป็นลูกหลักเลย เพราะว่ามันไม่มี shimmer อะมันไม่ใช่เหมือนก่อนอะพรตัวนี้มันเป็น Blurring Filler คือเป็นแป้งโปร่งแสงที่มีความ undertone เหลือง และใช้ได้ทุกสีผิว คนเอเชียนี่ที่สุด และอย่างคืออะไร เบอร์รูขุมขนคุมมันมีความเย็นๆ ชอบมากๆ ใครถามฟลุ๊คก็แบบพี่ครับแป้งฝุ่นแนะนำหน่อย แป้งพรหนูซื้อแป้งพรเลยลูก35 บาทเซเว่นแนะนำเลย คล้ายกับฮูดามากฮูดามีความเหลืองเหลืองกว่าเหลืองกว่าเพราะว่าฮูดามีสี อันนี้เป็นสี blondie นะฮะ มีหลายสี banana ต่างๆ มันจะมีความคล้ายกันที่แบบ undertone เหลือง แต่ตัวพอเนี่ยจะสว่างกว่า ก็คือใครที่แบบฝอหนักๆ อยากได้สีไปฮูดาใครที่แบบอยากได้งานแบบไฮไลท์หน้าชัดๆ คุมมันเลิศๆไปที่พร เพราะว่า 35 บาท มีขายที่เซเว่นทุกสาขา ส่วนฮูดะก็เซฟอร่าทุกสาขาเหมือนกันประมาณ1,000 2,000 ใต้ตาฟูจะลงเป็นพรนะฮะ ส่วนกรอบหน้าฟูอยากได้เป็นฮูดะนะคะ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนว่า contour กับ shading เหมือนกัน แต่ shading contour และ bronzer ไม่เหมือนกันอ่ะเราแยกอย่างนี้นะ shading อ่ะกับ contour เดียวกัน เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า shading แล้วกัน shading คืออันนี้ bronzer คืออันนี้ bronzer คือทำให้ผิวเราอุ่นขึ้น warm ขึ้น ไม่ใช่การสร้างกรอบหน้า แต่มันคือการสร้างเงาสร้างแบบความตื้นลึกให้กับใบหน้า นี่คือ bronzer เพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของ contour bronzer ฟลุ๊คหยิบยกมา 3 แบรนด์ เป็น Benefit Hoola Into It Highlight and Contour และ Blow It by น้องฉัตรที่เป็น Contour Shading นะฮะ อันนี้เป็นตัวที่ชอบมาก ๆ เพราะว่ามันคือ Hoola ในตำนาน ตัวนี้เป็นทั้ง bronzer ได้ด้วย แล้วก็ใครที่ผิวขาวกว่าฟลุ๊คอะก็สามารถทำ shading ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ฟลุ๊คใช้บ่อยมาก ก็อย่างที่เห็นว่าใช้บ่อยมากจริงๆ มีขายที่เซฟอร่านะ น่าจะพันนิดๆนะ แล้วก็อันนี้เป็น Into It ดูจากสีได้ว่าแบบสีเข้มกว่าฟลุ๊คไปถึง 3-4 เบอร์วันไหนแต่งฝอมากๆ คือจะมาเจาะแบบให้มันเป็นเส้นหนึ่งนะหนึ่งเลย มันก็จะแบบอะไรอย่างนี้เลย ต่อไปที่แบบเพิ่งมาปีนี้เลยนะฮะ ก็คือเป็น Blow It by น้องฉัตรนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าสีทำมาครบเลย Highlight Bronzer Shading นะฮะนี่ไฮไลท์สองนี้สามารถเป็น bronzer และ shading ได้ ต่อไปปัดแก้ม ฟลุ๊คหยิบมา 3 อันที่แบบเออเอามาเหอะมันต้องพูดอ่ะ ตัวนี้ของแม็กให้ดูฝาหายหมดแล้วเลยบางทุกคน เพราะมันแตก มันแตกนะฮะนี่ เป็นเนื้อโมจิ สามารถใช้ตอนลงครีมก็ได้ใช้ blush on ในครีมก็ได้ หรือใช้ตอนที่ลงแป้งไปแล้วก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันคือ blush on ชอบมากแล้วสีละมุนปุ้นมาก ชื่อสีว่าสีแกรนสีแกรนอยากให้ทุกคนมีติดบ้านมากๆ มันฝ่อมากสีเนี้ย อีก 2 อันนี้เป็น favorite เลยก็คือตัวนี้ของโอ้ไมบักฟลุ๊คใช้เบอร์ 03 เบอร์เดียว เป็นเบอร์ที่แบบไปแต่งแบลๆแต่งอะไรเงี้ย มันสวย มันเป็นส้มที่แบบส้มสว่างอะพอมาเจอความ tan อะมันจะมีความแบบลอยๆหน่อยแบบนวลๆแบบผ่องๆอะไรเงี้ยมันเลยสวย และที่สุดของที่สุดใช้มา 2 ปีละของ Tarte นะคะทุกคนนี่ เป็น limited blush on ของประจำปี 2018 มันถ้าจำไม่ผิดอะ2 ปีแล้วอะดูดิ แล้วสีอะฝั่งนี้ไม่ได้แต่งเลยนะ ฝั่งนี้จะหมดหมดแล้วดูดิ ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกันก่อน คิ้วมี 2 ตัวมาแนะนำที่ชอบมากๆ เป็น favorite ที่สุด ยังไงปีหน้ายังให้อยู่ BYS Eyebrow Powder 01 ชื่อสีว่า Bow Brow นะคะฝาเฟอร์หายมาแล้ว ไม่รู้ว่า BYS เนี่ยคือยี่ห้ออะไรด้วยนะคือได้มาจากไหนยังไม่รู้เลย แต่ใช้มาเป็นปีๆแล้วอะกับอันนี้ที่เพิ่งได้มาของ Benefit นะตัวนี้ 2,000 กว่าบาท ชื่อสีว่า Medium Deep แต่งตาเลยค่ะทุกคนก็เสียงก่อนสิฟลุกยกมา2 palette ที่แบบว่า อันนึงก็คือไม่รู้ราคาแต่รู้ว่าน่าจะถูกแล้วก็หลักร้อยอีกอันนึงอะแพงแน่นอนแล้วก็ pre-order ไม่มีขายในไทย แล้วก็หมดไปแล้วด้วยไม่รู้มีอีกไหมนะคะเจมชาร์เจกับมอฟฟี่นะครับทุกคนดู earth tone shimmer earth tone เกาหลี เหลืองส้ม earth tone ที่หยิบมาเพราะว่าอะไร เพราะมันสามารถอยู่เราทุกเทศกาลทุกเทศกาล ทุกเทศกาลแล้วก็แต่งได้ทุกวันทุกลุคทุกแบบทุกแนวทุกอะไรใช้ได้หมด น่าจะ1,700 1,700นะคะกับวันนี้เป็น I Love Makeup นะเป็น I Love Makeup ช็อกโกแลตนะคะ Exit ทำไมถึงเลือกมาต้องบอกว่าเปิดลิ้นชักเราเจอก็เลยลองหยิบมาใช้ ตอนแรกคิดว่าเป็นของ Too Faced เพราะมันเหมือนแต่ไม่ใช่มันคล้ายเฉยๆแล้วที่ชอบเพราะว่าสีมันอะเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีพวกเลยหยิบมาใช้แล้วแบบพอใช้ปุ๊บเออว่ะเนื้อมันดีนะเนื้อไม่ได้แย่ถ้าอยากแนะนำอ่ะมันน่าจะราคาให้หลักร้อยโทนสีสวยใช้ง่ายมากๆนะคะ เกาหลีเกาใจเกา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  เกาใจได้หมดเลย โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้แบตหมดไปนะฟูไปแต่งตามมาเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็ palette นี้เลยทุกคนใช้แค่2สีนี้เท่านั้นนะ ต่อไปเป็นอายไลเนอร์ต้องบอกว่าอายไลเนอร์เนี่ยฟลุกหยิบมาแบบเยอะมาก เพราะว่า favorite เนี่ยฟลุกว่าฟลุกไม่มี favorite ว่าเป็นยี่ห้อไหน ขอแค่เป็นหัวแบบ magic แหลมๆใช้ได้หมด นี่ที่ใช้ประจำมิทีน Maxi Black มิทีน Super Black โยโรพี่น้องชาติบรออิดมิทีนตำนานนะคะอันนี้ MAC Cosmetic ที่เป็นแบบหัวแหลมๆเนี่ยใช้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นอายไลเนอร์ของมิทีนผมชอบเกือบทุกรุ่นชอบหมดเลย อุ้ย oh my god ลืมที่หนีบขนตาได้ยังไง ไม่เป็นไรที่หนีบขนตา ที่หนีบขนตานะคะ มียี่ห้อเดียวที่ใช้แบบยันตายดีชิบหายดีแบบมากๆคือ Chino McCray ขึ้นรูป Chino McCray ดีที่สุดชอบมาก เพราะฉะนั้นติดขนตาเลย ขนตาจริงชอบเยอะมากนะ แต่แบบถ้า favorite อยากให้เลือกจริงๆอ่ะ อย่าเลือกของถูกให้ Shopee 30-40 บาทนะคะ พิมพ์เลยว่าขนตา ขนตา ขนตา ขนตาปลอมสายฝอพิมพ์ไปเลยค่ะกาวนะคะใช้อยู่ยี่ห้อเดียวเลยคือคอนลุกคือดีที่สุดพอเราไม่ได้ขนตานะคะเราก็จะ มาคาร่าที่หยิบมาวันนี้นะคะมี2ตัวนะคะคือ Maybelline กับ L'Oreal ที่เป็นตัว นี้นะคะ L'Oreal ตัวนี้กับ Maybelline ตัวนี้ ก็จะเป็น2ตัวที่พวกใช้บ่อยมากๆหมดไป 3-4 แท่งแล้วนะคะทุกคนเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะคะไฮไลท์สำคัญในการทำไฮไลท์บนใบหน้า Dragon Beauty ค่ะทุกคนของนิกิตาเป็น favorite ของฟลุ๊คมาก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 ที่สุดในใจนะคะมันไว้ลงไฮไลท์แบบเหมือนจุดที่เรา bake ไว้แล้วเนี่ยมาซ้ำที่เดิมอะไรอย่างนี้ต่อไปไฮไลท์ที่รู้สึกว่าแบบมันครอบคลุมทุกสีผิวแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ Dior นะคะ Backstage ใช้ตัวเดียวมาตลอดชอบมากแต่ว่าไฮไลท์ก็จริงใช้จากพวก palette ตาก็มาเป็นไฮไลท์ได้โอเคทุกคนวันนี้ก็ไฮไลท์เสร็จแล้วนะคะนี่เห็นไหม ลิปวันนี้ลิปประจำวันจะมี2อันนี้ที่คนถามทุกวันใช้ทุกวันคนถามทุกวันหนึ่งเลยคือลิปของ Billie นะคะลิปบาล์มกึ่งแบบมีสีนิดนึงอ่ะก็คือแบบใช้แล้วก็จะถามตลอดเลยเนี่ยแล้วก็อย่างหนึ่งคือ Bobbi Brown นะรุ่น Cushion Liquid Oil นะคะนี่อะไรแบบนี้โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ปูไปเช็ดปากมาแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าลิปที่ชอบคืออะไรแต่ว่าขออนุญาตไปทาลิปก่อนนะคะแบตกล้องจะหมดอีกแล้วอะ ใช้ลิปชีเบอร์ 4ลงเต็ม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 ปากนะคะตามด้วย gloss ของแบรนด์เนี้ยเดียดารี่และเขียนขอบปากเขียนขอบปากเขียนขอบปากด้วยเล็บร่อนอันนี้นะคะก็จะได้ปากแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เป็น finish look นะคะเป็นลุคจาก favorite makeup เป็น favorite เป็น favorite cosmetic ประจำปี 2020 นะคะทุกคนได้ create ลุคนี้ออกมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาไล่ใหม่ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างนะคะรองพื้นฟลุ๊คเลือกเป็น L'Oreal True Match นะคะกับแบบซองก็คือนามิซองดำนะคะมีขายที่เซเว่น49 49 49 49 49 49คอนซีลเลอร์ก็เป็นทาเจเทปกับ CA นะคะแป้งก็จะมีแป้งฝุ่นฮูดานะคะ1,000 กว่าบาท 2,000 แล้วก็พรนะคะ35 บาทแป้งเจ้านางนะคะ399 บาทมีขายที่ ตามนี้เลยนะคะ นี่ใช้ดีมากๆที่สุด Shading Night Cream MAC นะคะฮูดะนะคะปัดแก้ม Tarte นะคะ Limited Oh My Blush นะคะเบอร์ 3 เขียนคิ้ว BYS Shading Bronzer มีมูล่า Benefit บอยบายน้องชาติ Intuit นะคะ Palette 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 ตานะคะเจมชาเอกมอร์ฟี่นะคะไอเลิฟเมคอัพนะคะคอนนาบอม Shopee ก็ฝากด้วยนะคะกับ Favorite Cosmetic 2020 ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูจบก็ต้องขอบคุณมากเลย อาจจะดูไปเหนื่อยไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูให้จบ นี่คือสิ่งที่ฟลุ๊คใช้และชอบประจำปีนี้จริงๆ ก็อยากให้ทุกคนต้องไปตามไปซื้อตามนะคะทุกคนตอนตามพูดไม่ค่อยได้ ค่ะก็ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกด subscribe ให้พี่มาหนึ่งไม่ตื่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมรอติดตาม Favorite Skincare 2020 ด้วยสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย